เมื่อโชคลาภไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คือเรื่องของพลังศรัทธาที่ท่านเลือกแล้ว ท่านกำลังมองพระกริ่งชินบัญชร หนึ่งร้อย ปี พระเครื่องแห่งตำนานที่ได้รับความเมตตาจากสมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงวชิรญาณสังวร หรือสมเด็จพระญาณสังวร เพื่อเป็นพุทธานุสรณ์ หนึ่งร้อย ปี แห่งการประสูติของพระองค์ นี่คือเรื่องราวจากสมาชิกของเราท่านหนึ่ง ที่ได้บูชาพระกริ่งชินบัญชรชุดนี้ไป แล้วเกิดปาฏิหาริย์ในงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อเลขท้าย สอง ตัว หกสาม ปรากฏขึ้นถึง ห้าสิบเอ็ด ใบเต็มๆ รวมเป็นเงินรางวัลกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น บาท สะท้อนถึงความศักดิ์สิทธิ์ที่ประทานโชคลาภแก่ผู้ศรัทธาอย่างแท้จริง ท่านคิดว่าองค์ไหนกันแน่ที่ประทานโชคครั้งนี้ เพราะเมื่อศรัทธาย่อมเกิดปาฏิหาริย์ พระกริ่งชินบัญชร หนึ่งร้อย ปี พุทธานุสรณ์แห่งความเมตตาและมงคลชีวิต